เฮ้ย ปุ๊บนี่ไปแล้วครับ ออกอืมเสียดาย เสียดายเสียดายออก โอ้ยออก เอาเสิร์ฟเสิร์ฟไม่เสิร์ฟไม่สวยๆ <coughs> เดี๋ยวมาชมชิมต่อไปนะครับ อ่า นี่ต้นสวยๆ โอ้ ไม่ไปครับ <laughs> เอ็งโอ้เรียบร้อยสวย สวยงาม
ถ่ายไว้หน่อยนะป๋า ถ่ายไว้ให้เบอร์หกหกเขาหน่อย
มันต้องแบบว่า
อุ้ยยอดโอ้โหเรียบร้อย
ห่วงเงินทางนั้นไปแล้วห่วงเงิน
โอ้โหพลิกเน็ตเลย
เนี่ยไปหาแมวหลังตีนนี่เบิ่งยังไง
เดี๋ยวผมจะหาไม้จับไหมพี่ไม้จับ
โอ้ย เสียดาย รอครับนี่มาดูคู่นี้ก่อนคู่หยุดโลกครับ นี่ เทคนิคการส่งบอลเดาะบอลเนี่ยเดาะตะกร้อ อ้าว
ใช่
โอ้ ออกโอ้พอดีลงพอดีลงลง <laughs>
เสียบ ให้เสียบได้ป่ะ ฮะ
เดี๋ยวซื้อตัวเดี๋ยวซื้อตัว
มามาผมอยากเห็นแบบนี้
นี่โอ้ลูกนี้สวยมากเลย
ผมอยากเห็นแบบนี้ อยากมันแห้ง
โอ้ลูกยี่นี่ม้วนม้วนเตะบล็อกเลยโอ้สุดยอดเลยสวยมากเลย อือหือลุกลุกเร็วเร็วเร็วลุก โอ้โหยอด กะยอดครับยอดไม่สำเร็จ โอ้โหส้นครับ บล็อก วงครับ ฝนตกฝนตกอ่ะฝนลงแล้ว
เบอร์หกสิบหกนี่แพ้ทางผมนะพี่ยาว อ่าหกสิบหกแพ้ทางผมบอกไปตลอดนะ
โอ้โห นี่โอ้ โอ้สามลูกนี่ สามลูกนี่สวยทั้งสามลูกเลยนะครับ บล็อกได้สุดยอดมาก ไม่ข้ามครับ จะได้ โอ้ยไม่ข้ามครับเสียดายครับลูกนี้ ติดเน็ต
เก้าแปด
ไม่ <laughs> นี่สวยสามลูกครับ ได้สวยๆสามลูกครับ โอ้โห ฝนตกเลย
เลิกจ้างเลย นั่งตากฝนมาเลยไง มันยังคือเรียนเข้าไปนี่ บ่ได้ครับ มื่อนี้มื่อนี้เรียกผม
ไม่ข้ามครับ
ลงไปพยายาม กับบริษัทผมเนี่ยเลิกจ้างเลยครับ มาเสียของทิ้งแล้วคุณก็ต้องไปไล่ตาม ที่มันอยู่อาศัยตามท่อตัว คุณก็พ่นอะไร
โอ้ย โอ้โหเสียดายเหรอ โอ้ย ระหว่างรอครับนี่ดูคู่นี้ก่อนคู่หยุดโลกครับ
ตอนธรรมดาเนี่ยถ้าเป็นบริษัทถ้าใจกันจริง
ไม่ ผมไม่รับเซ็นรับงานเลย
มันถึงมันมีแต่ตำรวจจากทางคนสมัยปีแล้วนะที่สนามบินสนามบินใช่ไหม
นี่เรียบร้อยครับ
เออสมัยนั้นเขาล้มเลยโอเค เออ
อันนี้บางครั้งเขาทางมาจากกรุงเทพเป็นอยู่ใน
เขาจอดขี่จอดเนี่ยมันนั่งเป็นว่ามันเออ
เป็นไรลูกคุณรู้ไหมผมเป็นใครผมเป็นตำรวจเนี่ยคุณเป็นใครเนี่ยคุณรู้ไหมผมเป็นใคร
โอ้
ทำไมมันถึงขยันมาจับเพราะอะไร มันถึงขยัน
อุ้ยออก อ่าระหว่างรอครับเราดูคู่หยุดโลกไปก่อนครับ อ้าว
เอาด้วยอ่ะ
โอ้โหสวยครับสวย สามสี่ลูกสวยๆนั่นเลย
รถแข่งกิน แล้วทหารรู้มันยิงติดมาเรื่อยๆ เนี่ย จุกไว้แรงแข่งกันพ่อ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 
หลัง
ยี่ลองดิ ต้องตั้งด้านเลยนะไป ไม่ได้ว่าจะเป็นห้ามเข้า
โอ้ยออก
ไปพี่ไป
อ่าจบไปอีกหนึ่งเกมครับ
ผมกินแมวนี่
เปลี่ยนตัวครับ
มาที่หลังก็ได้เสียจากลูกได้นี่นี่
เปลี่ยนเกม กินแมวไปหลายไปปุ๊บออก
หนึ่งศูนย์
ผมจะขับไปนอกก่อนลูกคนนี้ นี่วันเดียวมันตันแล้ว
อืม โอ้ อ่าดูนี่ครับ โอ้โหส่ง อืมออกครับเสียดาย โอ้โหพลิกเน็ต ได้ครับ
สามหนึ่ง ยอมยังยอมยัง
สามหนึ่ง
โอ้ยถ้ามึงกินที่หลังเนี่ยมึงกินเนี่ย
สองสาม
เร็วเร็วเร็ว ลุกตั้ง
สองสาม สี่สอง
อย่างเลยฟังมาเลย
สี่สอง
เอาไปไว้ เอาไป ไว้
โอ้เหนียวแน่นครับเหนียวแน่น ออก ห้าสอง โอ้ลงพอดี สามห้า สามห้า เก้าห้า
เป็นแบบนี้ ไปทางร้อน แต่ว่ามันอันตรายเออ
ห้าห้า
ถ้าผมกับห่างกินเราเนี่ยบัด เดียวกันเลยกับห่าง
ล้นล้นไปหน่อยครับ
ไหม
ไม่ละโอ้โหหมดสิทธิ์แล้ว ตรงจุดตรงจุดยุทธศาสตร์พอดีเลย
ต้องขออนุญาต นั่นละ แต่ว่าใส่เฮ็ดได้กะทิได้ มันเกิดคนอันเดียวกันปะ เฮ็ดได้กะทิได้แล้วใส่ทิ้งรถเรากิน
โอ้
เดี๋ยวแถวบ้านต้องเต็มหมดเลยติดกันมาฝากว่า
มวนได้ล่ะ เบิ่งติดน้ำกันเรียนมือจับกัน
เจ็ดห้า อย่างนี้เลยอ่ะคนเอารถกลับ เจ็ดห้า
ผมเป็นผู้ได้กินแต่ทั้งวันเปิดเปิดบัญชีไว้เขาโอนเขาโอนเขาแล้ว
ตีกองมันมือบริกองมันต้องมาบ้า
โอ้ยหลุดโอ้ยเสียดาย
ตีเก้ามัน
โอ้ย
ตาเด็ดพูดนะตาย ตาเด็ดมามาไอ้มามาอาบแล้วไว้ตาเด็ด
เจ็ดเจ็ด แปดเจ็ด เติมไม่ทันครับเติมไม่ทัน เติมไม่ทัน
ต้อง
ไม่ทัน จะได้เติมไม่ทันปึ๊บบล็อกหน้าเน็ต ตบเปี้ยงโอ้โหสุดยอดนะลูกนี้สวยกลับมามองอุ้ยไปทัน
เก้าเจ็ด
อุ้ยไม่อืม
อีหยังพี่เลิม
<laughs> มาครับเอาแล้ว ทิปโอ้โห บล็อกครับ หน้าเน็ต หน้าเน็ตบล็อกดูได้ทิปโอ้โหลูกนี้สุดยอด ลูกนี้สวยลูกนี้สวย
เก่งฮะเมื่อเนี่ยเก่งเนี่ย พัฒนากันเนาะ เอาไงคือเขาไม่เห็นพูดแต่ตัวแล้วเราจะไปว่า เอาเช็คไลน์เรียบร้อย
มาครับหน้าเน็ต หน้าเน็ตหัวเสา มงโอ้ได้ครับ เอาครับตะวัดตบเปี้ยงยอดในหน้าเน็ต โอ้สวยสวยได้สวยสวยสองลูกแล้ว นี่ครับสิบเบอร์สิบนี่กัปตันครับนี่ไปแล้วเปิด เอาครับบล็อก หัวเสาหน้าเน็ต อุ้ยไม่ข้าม
เดี๋ยวกำลังกายเดี๋ยวไป
โอ้ยไม่ข้าม
ไม่ได้มาเตะเดี๋ยวมันอ้วนอืดอาดอืดอาดเลย
จับเก้าได้ดิเฮ้ย
เอาตักกันละ
ออก <laughs> ตวัดออก
เดี๋ยวมาเนี่ยเดี๋ยวมาบอก
โอเค
อีกลูกนึงอีกลูกนึง
อีก อีกลูกหนึ่งครับอีกลูกหนึ่งครับรอสักครู่ครับ
วนเนี่ยเดี๋ยว
อ่าหน้าเน็ตครับดูหัวเสาครับตวัดตบตีสวยเปี้ยงนี่ครับสุดยอดครับยังรับได้ครับโอ้ไม่ล้นครับ
หนึ่งสี่ไล่เลยไม่มีอะไรหรอก
อ่าชมทีมนี้ครับสุดยอดครับทั้งบล็อกทั้งเสิร์ฟเปิบมาครับคอยดูครับ นี่
ไปไปไปนี่เดี๋ยวเราจะไปแล้วก็ไปไป
ว่าไปที่มันโน่นเลยที่มันโน่นเลยที่ป่าเลยนี่